สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะสอนการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ผ่านแอป shopgenix นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เข้าไปที่ Shopee นะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดไปที่เติมเงินจ่ายบิลและซื้อตั๋วหนังนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ สังเกตตรงที่มีไอคอนนะคะ บิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เราใช้ขององค์กรไหนอยู่นะคะ เรากดเข้าไปนะคะ เขาจะมีให้สแกนนะคะ เราก็นำช่องสแกนนะคะ ไปสแกนที่บิลที่เราได้รับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหรือว่าค่าไฟนะคะ ก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยนะคะ ตรงนี้ ออกมานะคะ จะมีในเรื่องของบัตรเครดิตนะคะ กดไปที่บัตรเครดิต บัตรเครดิตก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ถ้าไม่มีในนี้นอกเหนือจากนี้ก็แปลว่าไม่มีไม่ได้รองรับนะคะ จะมีเท่านี้นะคะ ก็ลองเลื่อนดูได้นะคะ อันนี้ในส่วนของบัตรเครดิตนะคะ สามารถกดแล้วก็สแกนจ่ายกับบิลได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นจ่ายพวกค่ารถนะคะ บิล leasing นะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็มีรองรับประมาณนี้นะคะ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็แปลว่าไม่มีนะคะ ต่อไปนะคะ บิลผ่อนอสังหาหรือค่าบ้านค่าคอนโดนั่นเองนะคะก็มีเท่านี้นะคะ กดเข้าไปก็สแกนจ่ายเช่นกันค่ะ เสริมนิดนึงนะคะ กรณีค่าน้ำค่าไฟเนี่ย ถ้าใครสแกนไม่ได้นะคะ เขาจะมีให้กดเป็นเลขผู้ใช้นะคะสำหรับค่าน้ำค่าไฟ ก็กดเลขผู้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่สแกนนะคะ อีกบิลหนึ่งก็เป็นบิลจ่ายค่าเทอมนะคะ บิลการศึกษานะคะ ก็มีรองรับเท่านี้นะคะ ลองใช้กันดูนะคะ เป็นแบบสแกนกับบิลเช่นกันค่ะ แล้วก็มีบิลประกันนะคะเท่านี้นะคะ บิลประกัน ถ้าหาไม่เจอบางคนบอกหาไม่เจอ ก็แปลว่าไม่มีนะคะ มีรองรับเท่านี้นะคะ ตามไอคอนที่เห็นเลยนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ลองใช้กันดูนะคะ